สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ กับการเสริมทัพที่น่าจับตามอง แน่นอนครับ จบฤดูกาลที่ผ่านมาอาร์เซนอลนั้นได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกในแบบที่ว่าทำทุกอย่างได้ดีเกือบจะที่สุดแล้วแหละ จากการลงสนาม สามสิบแปด นัดครับ อาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะไปถึง ยี่สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ ห้า ประตูเสีย ยี่สิบเก้า ครับ ส่วนประตูได้ทำไปถึง เก้าสิบเอ็ด ประตู และมีแต้มถึง แปดสิบเก้า แต้มครับ สิ่งที่อาร์เซนอลทำได้ดีที่สุดแล้วในฤดูกาลก่อน ก็ยังเป็นได้เพียงรองแชมป์ ยังไม่ทันเปิดฤดูกาลครับ ช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวตอนเนี้ยฝั่งของอาร์เซนอลก็เตรียมที่จะบรรจุกระสุนแล้วครับ ทีมปืนใหญ่ทีมนี้เร่งเสริมสร้างศักยภาพในเกมรุกใหม่ครับ โดยข่าวกับกองหน้าน่ะมีมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนที่อ่อยเหยื่อนิดหนึ่งครับ บอกกับอาร์เซนอลว่าอยากจะไปเล่นด้วยกันเหลือเกินครับ อยากจะไปอยู่กับทีมอาร์เซนอลที่นอร์ทลอนดอน แต่ว่าค่าตัวของโอซิมเฮนนั้นดูจะสูงเกินกว่าที่อาร์เซนอลจะจ่ายได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดู อีกคนนึงครับดูซานวลาโฮวิชที่ตามติดกันมาหลายๆตลาดกองหน้าของจูเวนตุสครับ อันนี้ก็ตามมาอย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายแล้วคนที่ดูจะแรงที่สุดในช่วงนี้ครับ เบนจามินเซสโก วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร หน่วยก้านนี่ดีเหลือเกิน จากเอเบไลซิกครับ ฤดูกาลก่อนหากนับเฉพาะบุนเดสลีกาเนี่ย สามสิบเอ็ด นัดยิงไป สิบสี่ ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ นี่ยังไม่รวม ดี เอฟ เบ โพคาวยังไม่รวมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ถ้าหากรวมเบ็ดเสร็จเลยเนี่ย เล่นไป สี่สิบสอง นัดครับ ยิงไป สิบแปด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ และถ้าเทียบกับกาเบรียลเคซุสกองหน้าตัวจริงของทางด้านอาร์เซนอลครับ สามสิบหก นัดยิงไป แปด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ แปด ประตูเท่านั้นนะ เล่นทั้งฤดูกาลนะสำหรับกาเบรียลเคซุส เอาบวกตัวสำรองไปด้วยครับ เอ็ดดี้เอ็นเคเทียเล่น สามสิบเจ็ด นัดยิงไปได้ หก ประตู เออ หก บวก แปด เท่ากับ สิบสี่ สองคนรวมกันยังไม่เท่ากับเบนจามินเซสโก้เลยครับ ที่ยิงไป สิบแปด ประตู ก็ยังขาดอีก สี่ ประตูถึงจะเท่ากัน ถอยไปสักฤดูกาลหนึ่ง เปรียบเทียบกันหน่อยครับ ระหว่างกาเบรียลเคซุสกับเบนจามินเซสโก้ กาเบรียลเคซุสเนี่ยในฤดูกาลก่อนก็เล่นไป สามสิบสาม นัด ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู เทียบกับเบนจามินเซสโก้ สี่สิบเอ็ด นัด สิบแปด ประตู โอ้โห ก็ถอยไปดูอดีตแล้วก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ก็เรียกว่ามันมีเหตุผลครับที่ทำไมอาร์เซนอลถึงต้องการอยากได้เบนจามินเซสโก้ ทั้งฝั่งของเพนอินดีอาร์เซนอลครับ หนึ่งคอลัมน์ของสื่ออังกฤษนะครับก็พูดถึง สาม เหตุผลว่าทำไมเบนจามินเซสโก้นั้นเป็นที่ต้องการของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล ทำไมจึงเหมาะสม คืออาร์เซนอลเนี่ยยื่นข้อเสนอไป สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งมันยังไม่ใช่ข้อเสนอที่ตรงกับค่าฉีกสัญญานะครับ ค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์ ก็ยื่นไปก่อน ลองเชิงไปก่อน เดี๋ยวค่อยไต่ๆไปเรื่อยๆนะ อันดับหนึ่งเลยเนี่ย เพราะว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ยเป็นกองหน้าธรรมชาติ อ่า ตลอดอาชีพการทำงานของเบนจามินเซสโก้ครับเล่นแค่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเท่านั้น แต่หากใครจะขุดอดีตหน่อยเขาคือเคยเริ่มต้นเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยเล่นเป็นโกมาก่อนนะครับแต่เดี๋ยวจุดนี้ไปให้น้องพัชชาเล่าในเรื่องราวใน story แล้วกันนะฝั่งอัปเดตเราคุยกันเรื่องความเป็นไปของเบนจามินเซสโก้อ่ะเป็นตัวรุกแบบที่อาร์เซนอลต้องการเป็นกองหน้าตัวเป้าเป็นผู้ทำประตูโดยธรรมชาติถ้านับจากการเล่นชุดใหญ่อ่านับเฉพาะชุดใหญ่ไม่เอาชุดเยาวชนนะยิงไปแล้วเจ็ดสิบหกประตูค่าเฉลี่ยนะนับเฉพาะบุนเดสลีกาอ่ะถ้านับเฉพาะบุนเดสลีกาเนี่ยเฉลี่ย ศูนย์จุดแปดสอง ต่อ เก้าสิบ นาทีคือในหนึ่งนัดเนี่ยยิงเกือบได้หนึ่งประตูคือ ศูนย์จุดแปด อ่ะยังไม่ถึงหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นค่าการจบสกอร์ที่เฉียบขาดเฉียบคมมากหากต้องเอามาเปรียบเทียบกับกาเบรียลเคซุสเนี่ยซึ่งเป็นจุดอ่อนในการทำประตูของอาร์เซนอลอันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับดูจากสถิติดูจากสิ่งที่ผ่านมาในหลายๆฤดูกาลนอกจากนี้กองหน้าอย่างเซสโก้เนี่ยยังสามารถทำลูกจากกลางอากาศได้ดีด้วยโดยหากเทียบกับไคฮาแวร์ตเคซุสเลอันโดทอสซาทั้งหมดที่อาร์เซนอลมียังหม่งไม่เท่ากับเบนจามินเซสโก้คนเดียวเลยนะครับอันดับสองเลยเหตุผลที่สองที่อาร์เซนอลต้องการเบนจามินเซสโก้คือประสบการณ์ในเวทียุโรปก่อนที่เซสโก้จะย้ายมาอยู่กับอาร์เบไลป์ซิกเนี่ยก็ค้าแข้งอยู่กับอาร์เบซัลซ์บวร์กมาก่อนนะครับก่อนที่จะย้ายมาโดยหากนับประตูในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยฤดูกาลที่แล้วก็ยิงได้สองประตูกับตอนที่เล่นกับซัลซ์บวร์กก็ยิงได้สองประตูเช่นกันก็คือมีประสบการณ์ในระดับยุโรปที่พอจะพึ่งพาได้แหละหลายคนก็บอกว่าถ้าได้เบนจามินเซสโก้มาเนี่ยมันเปรียบเทียบได้กับตอนที่นักเตะเก่าของดอร์ทมุนด์ครับที่ย้ายมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองหรือกระทั่งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยถูกเปรียบเทียบบ่อยเพราะว่ารูปร่างใกล้เคียงกันเติบโตมาจากซัลซ์บวร์กเหมือนกันอืมนะครับอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าอาร์เซนอลทำไมต้องเอาเซสโก้ครับคือบอกว่าอายุของเบนจามินเซสโก้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดปีมันเป็นยุคเดียวกับที่อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยต้องการที่จะสร้างทีมเรียกว่าเป็นตัวเลขที่เห็นแล้วประทับใจเลยนะนอกจากตัวเลขในการยิงประตูแล้วอายุอานามก็ดูจะเหมาะกับคนรอบข้างครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่บูกาโยซาก้าหรือในลายของกัปตันทีมโอเดกาดดีแคนไลท์หลายๆคนเนี่ยอยู่ในยุคที่กำลังจะเติบโตไปด้วยกันฉะนั้นการเอาเบนจามินเซสโก้เข้ามาเหมือนจะเป็นหนึ่งในทีมที่เป็นแกนหลักครับรวมไปถึงจุดศูนย์กลางของทีมทั้งหมดมันจะเติบโตไปในฐานะทีมปืนใหญ่พลังหนุ่มอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องน่าจับตาในเรื่องของอายุนะครับก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่อาร์เซนอลทำไมถึงต้องการดึงตัวของเบนจามินเซสโก้มาดูนิดนึงครับว่าทำไมอาร์เซนอลจึงต้องเสริมกองหน้าอย่างรวดเร็วนะอย่างเฉียบพลัน <laughs> จริงๆแล้วถ้าไม่นับไคฮาแวร์ตเนี่ยกองหน้าสองตัวอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าไม่สามารถที่จะพึ่งพาได้ในจังหวะจบสกอร์ในเกมที่สำคัญอาร์เซนอลเนี่ยมีหลายเกมในฤดูกาลก่อนครับแน่นอนครับการก้าวมาเป็นถึงตรงนี้ได้ลุ้นแชมป์แต่ว่าหลุดวงโคจรออกไปเพราะมีหลายนัดครับที่พวกเขานั้น ผิดพลาดทำประตูไม่ได้ ถ้านับในแชมเปี้ยนลีกวันที่แพ้บาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสยิง แปด ครั้งครับ แต่ทำประตูไม่ได้สักประตูเดียว เจอแอสตันวิลล่าสองหนครับ แอสตันวิลล่าปีก่อนนี่เป็นปีที่สร้างความเจ็บปวดให้กับอาร์เซนอลได้มากที่สุด ภายใต้การคุมทีมของอูไนเอมิลี่นะฮะนัดแรกเลยที่เจอกันแพ้กับแอสตันวิลล่าครับที่วิลล่าปาร์คไปหนึ่งประตูต่อศูนย์วันนั้นอาร์เซนอลมีโอกาสยิงได้ถึง สิบสอง ครั้งแต่ทำไม่ได้สักประตูเดียว ในขณะที่นัดที่สองนี่หนักหน่อย เล่นกันที่เอมิเรตสเตเดียมเป็นนัดที่ว่ากันว่าชี้ขาดชะตาของอาร์เซนอลวันนั้นแพ้กับวิลล่าไป สอง ประตูต่อศูนย์โดยที่โอกาสของอาร์เซนอลเนี่ยมีถึง สิบแปด ครั้งแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้สักประตู อันนี้ต้องต้องดูเลยครับว่าสุดท้ายแล้วมันใช่ไหม สิ่งที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงคือกองหน้าหรือเปล่า ตัวจบสกอร์นี่แหละ วันที่เสมอกับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อหนึ่งมีโอกาสยิง สิบสาม ครั้ง แต่ทำได้แค่เพียง หนึ่ง ประตู เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมครับ แล้วแพ้เวสต์แฮมศูนย์ประตูต่อสอง วันนั้นยิงไป สามสิบ ครั้ง ไม่แปลกใจนะฮะที่การเสริมทัพในช่วงเวลาเริ่มต้นของอาร์เซนอลเลยแหละทำไมถึงต้องเสริมศูนย์หน้าก่อนเลย ก็เนี่ยสถิติมันบอกอยู่ว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วยังจะเพิกเฉยอยู่ได้ยังไง ถ้าอยากจะก้าวไปคว้าแชมป์มันก็ต้องทำแบบนี้แหละ มันก็ต้องเสริมให้ถูกจุด ไคฮาแวร์ตปีหน้าถ้าได้เบนจามินเซสโก้มาเล่นร่วมกัน เขาจะได้อิสระในการเล่นเกมรุกมากขึ้น เพราะปีนี้ไคฮาแวร์ตต้องไปยืนตัวเป้าแทนที่ของเกเบนเคสุด แผนในแดนกลางตอนแรกของอาร์เซนอลเนี่ย อาร์เตต้าตั้งใจไว้ให้เป็นดีแคนไลท์ไคฮาแวร์ตและโอเดกาดเป็น สาม ตัวในการขับเคลื่อนเกมรุก แต่มันทำไม่ได้ครับ เมื่อเกเบนเคซุสไม่สามารถตอบโจทย์ในการเล่นเกมแบบนี้ได้ ฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นเบนจามินเซสโก้ล่ะ แล้วถอยไคฮาแวร์ตลงมาตรงกลางน่าจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างน่าสนใจเลยทีเดียว ก็เอาใจช่วยก็ขอให้อาร์เซนอลทำได้แล้วกันนะครับ ดีลนี้มันอาจจะยากสักหน่อย เพราะคู่แข่งมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตามเซสโก้มาตั้งแต่ตอนยังอยู่ซัลซ์บวร์กอีกหนึ่งตัวละครหลักที่แฟนอาร์เซนอลน่าจะรู้สึกว่าต้องหวั่นเกรงมากที่สุด นั่นก็คือเชลซีครับ ก็มีข่าวรุนแรงกับเบนจามินเซสโก้เช่นกัน เบนจามินเซสโก้นั้นออกมาบอกว่ามีใจให้กับอาร์เซนอลนะครับ หากจะต้องย้ายไปสู่พรีเมียร์ลีกทีมที่เขาอยากไปมากที่สุดคืออาร์เซนอล แต่มันเชื่อไม่ได้เลยครับตราบใดที่มันยังไม่ official ยังไม่มีการเซ็นสัญญาชูเสื้อ หรืออะไรก็ตามที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าอาร์เซนอลเป็นเจ้าของ เพราะอย่างฤดูกาลก่อน มิไคโลมูดริกก็บอกแบบนี้เลย รักอาร์เซนอลมากครับ แต่สุดท้ายก็ย้ายไปอยู่กับเชลซี โอเคครับ นี่คือเรื่องราวของเบนจามินเซสโก้ครับ หากเข้ามาอยู่กับอาร์เซนอลแล้วจะเป็นประโยชน์อย่างไร เพื่อนๆคิดยังไงครับ จะช่วยเกมรุกของอาร์เซนอลได้มากแค่ไหน คอมเมนต์กันหน่อย พูดคุยกันหน่อย หากพูดคุยแล้วไม่จุใจครับ เดี๋ยวไปคุยกันต่อในไลฟ์สดครับ มีทุกวัน แล้ววันนี้เป็นเรื่องราวของตลาดนักเตะอาร์เซนอลด้วยนะ ไม่ใช่แค่เซสโก้คนเดียวเท่านั้นที่จะเสริมครับ มีปีกซ้าย มีปีกของจิโรน่า มีอีกหลายตำแหน่งครับ เดี๋ยวเข้ามาพูดคุยกัน วันนี้ประมาณนี้ครับ เรื่องราวของอาร์เซนอลกับเบนจามินเซสโก้ สวัสดีครับ